นี่จ้ะพี่น้อง วันนี้มาย่างออกกำลังกายเลยจ้ะอีกแล้วจ้ะ มาดูความสวยงามของป่าใบไม้เปลี่ยนสีจ้ะพี่น้อง แดดส่องดีดีมื้อนี้ อากาศดีจ้ะ แล้วก็มาย่างเบิ่งหาได้เห็ดแกงจ้ะ ไปเอาไปลุ้นกันว่าสิได้บ่มื้อนี้ ได้เห็ด ได้เห็ดสวยมากเลย สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้มาละ ออกมาย่างออกกำลังกายกับหมาน้อยอีกแล้วจ้ะ <laughs> ย่างเล่นย่างหัว เบิ่งหาพ้อเห็ดไปแกงนะจ้ะ ตอนนี้ก็อยู่ในป่าแล้วจ้ะ อากาศดีมื้อนี้ แดดส่องอยู่ 12 องศาจ้ะ ไปเฮาไปลุ้นกันว่ามื้อนี้สิได้เห็ดแกงจักหม้อบ่จ้ะ <laughs> ไปกันจ้ะ ให้กำลังใจกันเด้อจ้า นี่ดอกแรกแงกหมาน เห็ดผึ้งเลือดจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเลือดพอได้เก็บไปแกง มีอีกบ่ว้าวว้าวว้าวมีอย่างหลายเลยพี่น้อง มีอีกดอกหนึ่งนี่จ้ะกลุ่มนี้ก็พอแกงแล้วมั้งจ้ะนี่ดอกน้อยๆโอ้ยพี่ชูเฮ้ยพี่ชูแว็กพี่อีกพี่น้องดูด้วยนี่นี่ติดกันอยู่นี่พอได้แกงอยู่มั้งจ้ะนี่อีกดอกหนึ่งดอกหนึ่งโอ้โดนแทะเนี่ยไปเล็มออกกลุ่มเดียวจ้ะพอได้แกงอยู่มั้งมีอีกมีอีกมีอีกพี่น้องมีอีกจ้าโอ้โหมีขาออกออกเลยมันตกไปแต่งงานแล้วพี่น้องอีกดอกหนึ่งใกล้ๆกันว้าวนี่จ้ะอีกดอกหนึ่งโอ้โหใหญ่นี่ป้าผึ้งเลือดจ้ะโอ้อันนี้ก็โดนแทะนี่จ้ะตกแต่งเอาพอได้กินพอได้แกงโอ้โหนี่โอ้หมองเดียวพอแกงเลยจ้ะนี่อีกข้างหลังอีกจ้ะนี่เนาะโดนแทะโดนเล็มเอาอีกมีอีกบ่มีอีกบ่ หมาน้อย ถ้าสิบ่เก็บก็มันได้นี่อีกจ้ะพี่น้อง อีกนิดนึง อันนี้กำลังแซ่บนี่ นี่จ้ะ ว้าว เจอผึ้งเลือด คุณโดนแทะก็มี นอนเก็บกัน ผึ้งเลือดจ้ะพี่น้อง ผสมประสานกันไป แม่นบ่ล่ะ สามดอก ผึ้งเลือดจ้ะ จ้ะ กุ้มเดียวได้พอแกงเลยจ้ะ ตัดขามัน เห็ดมื้อนี้หมานเห็ดผึ้งเลือดจ้า กุ้มเดียวแกง ได้แกงหนึ่งอยู่จ้ะ โอ้ย แข็งมากเลยจ้ะขา ดอกใหญ่ ผึ้งเลือด นี่ ดอกนี้งามๆ อยากแกงเห็ดก็เข้าป่า แกงสดๆ เลยจ้ะ ผึ้งหวานคือสิบ่มีแล้วล่ะพี่น้อง อันนี้ฟลุก ได้ผึ้งเลือด แกงหนึ่งอยู่จ้ะ อันนี้ตะปก นี่แหวกได้บ่นี่ แดดออกแล้ว ไชโย นี่ อันนี้ก็ได้ กุบกิ๊บกุบกิ๊บ น่ารัก จ้า มีอีกบ่ นี่จ้า กลุ่มเดียวพอแกงเลยจ้ะพี่น้อง ย่าง ย่างเล่นย่างหัวไป หาเห็ดไป ว้าว พี่ชู ว้าว พี่น้อง เจอแล้วจ้ะ เจอแล้ว นางงามเขาจ้ะพี่น้อง ดูล่ะ สวยมากเลยอะ ไม่เยอะแต่ก็พอให้ไว้ชมเชยนะพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง หน่อยๆ คุยกันเลยจ้ะ โอ้ย มันงามจ้ะพี่น้อง สุดยอดเลยนางงามข่อย เก็บ เก็บพี่น้อง นี่ล่ะ ยังพอได้เก็บอยู่จ้ะ นี่จ้ะ ว่าแต่สิบ่มีให้เก็บแล้ว อุ้ย ขางามคักพี่น้อง ว้าว โถ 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 นี่จ้ะ อุ้ย ใหญ่คัก ดู ดูกำมือ โอ้ย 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 พี่น้อง มันหลงเหลือมาได้จังใดเนาะพี่น้อง อุ้ย ดอกหนึ่ง ดอกนี้โดนแทะเลยพี่น้อง โอ้ ให้นางทากกินซะก่อน ดอกนี้ให้นางทากกินซะ นางทากกินไปแล้ว นี่ มาดูนางงามเราเนี่ย สวย สุดยอดเลยอะ ว้าว นึกว่าสิบ่พ้อแล้ว หาป่าเดิมนี่จ้ะ ไปใส่บ่ได้ นี่แหละ หลบหูหลบตาคนแน่ อ้อ โอ้ย พี่น้อง เห็นนางพญาข่อยบ่ โอ้ย มันหลบหูหลบตาคนได้จังไหนพี่น้อง ดูนี่ ดูนี่จ้า ดูนี่ ดู ใหญ่จริงๆ โอ้ ใหญ่ที่สุดที่เก็บมาจ้ะพี่น้อง ปัดปัดปัด สุดยอดเลยอะ ปัดปัดปัด เฮ้ย ดอกนี้มันงามคักจ้ะพี่น้อง นี่ โอ้ โอ้ มันงามคัก หลบหูหลบตาคนได้จังใดเนี่ย ว้าย แดดกะส่องงาม นางพญา สุดยอดเลยอะ โอ้ย ส่งท้ายดอกใหญ่ อวบๆ เก็บน้อย โอ้ย เบิ่งขา โอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มันพะ ลอดหูลอดตาได้จังใดจ้ะ ดูสิ สุดยอดเลยอะ ตายแล้ว ตัดขาเลยพี่น้อง สามดอกก็พอแกงแล้วจ้ะ นี่ ไม่มีหนอนด้วย พี่น้อง โอ้ โชคดีคักมื้อนี้ นี่อ่อนๆ อยู่จ้ะ มื้อนี้โชคดี ว่าสิบ่มีเห็ดเก็บแล้วพี่น้อง ยังมีได้เก็บอยู่จ้ะ พอได้แกงหม้อหนึ่ง นี่ นี่สองดอกก็พอแกงแล้วจ้ะ โอ้ย งามแท้ว่ะพี่น้องเอ้ย สุดยอด แต่เก็บเห็ดมามีรอบนี้แหละจ้ะ เก็บเห็ดขาใหญ่ดอกใหญ่ ว่าแต่สิเบิดแล้ว ฝนตกอยู่อาทิตย์หนึ่งจ้ะ บ่ได้มา เสียดายมันเนาะ ได้พีช โอ้ สุดยอดเลยจ้ะ นี่จ้ะ ขูดเอาไปล้างอยู่บ้านนะจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ สุดยอด อ่อนๆ อย่าว่าข่อยเด้อค่ะ ข่อยเก็บเห็ดผึ้งหวานดอกใหญ่จั่งซี้ บ่เคยลอดหูลอดตาจักเทื่อจ้ะ อันนี้ลอดได้จั่งใดก็บ่รู้จ้ะนี่ บ่ได้มาอาทิตย์หนึ่งจ้ะ ฝนตก โอ้ ยังมีพอให้เก็บ โอ้ โชคดีจ้ะ ดูสิ โอ้ย งามคักงามแน่ดอกนี่พี่น้อง สุดยอดเลย โอ้ เต็มตะกร้าหมานแล้วจ้ะ สองดอกก็เต็มตะกร้าหมานแล้วพี่น้อง เฮ้ ไปต่อ สิได้อีกบ่ ป่าน้อยๆ มาถึงบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ผลงานมื้อนี้ ก็พอได้แกงหนึ่งแล้วเด้จ้ะ บ่คิดว่าสิมีเห็ดให้เก็บจ้ะ สองดอกนี่ก็พอแกงแล้วพี่น้อง บ่คิดว่าสิมีเห็ดให้เก็บจ้ะ โชคดีจ้ะ ได้ทั้งเห็ดผึ้งหวานนะ ขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามาชมเข้ามาให้กำลังใจกันเด้อจ้ะ ส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ะ ผู้ใดเข้าไปให้กำลังใจให้กันเด้อจ้ะ แต่ก็สิช้าแหน่ จักมื้อสองมื้อเด้อจ้ะ ส่ำนี้เด้อจ้า ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงจ้า